สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง วันนี้นะคะ ABC บันเทิงจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนุ่มฮอตคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักเขาเนี่ยถือว่าเชยมากๆค่ะ นั่นก็คือแจ็คสันหวังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เขาเป็นแรปเปอร์ เป็นนักร้อง เป็นนักแต่งเพลง และนักเต้นชาวฮ่องกงนะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกวง ก็อต เซเว่น บอยแบนด์เกาหลีใต้ที่ดังมากๆ อดีตสังกัด เจ วาย พี แล้วก็ได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองด้วยชื่อทีมหวังค่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักเขาให้มากขึ้น บอกเลยว่าว้าวแน่นอนค่ะ แจ็คสันหวังนะคะ หรือที่อากาเซ่ชาวไทยเรียกเขาว่าพี่แจ็คเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ เป็นลูกชายคนเล็กของริกกี้หวังนะคะ แล้วก็โซเฟียโช มีพี่ชายหนึ่งคนค่ะ พ่อของแจ็คสันหวังเนี่ยเป็นถึงอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติประเทศจีน ส่วนแม่ของเขาก็เป็นอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติประเทศจีนเช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนนะคะ แจ็คสันหวังเนี่ยก็เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะเขาก็เริ่มเล่นยิมนาสติกตอนอายุ เจ็ด ขวบ และหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนมาเป็นนักกีฬาฟันดาบตอนอายุ สิบ ปีภายใต้คำแนะนำของพ่อแล้วก็ผู้ฝึกสอน กระทั่งเขาได้ร่วมแข่งขันเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติฮ่องกง ชนะเลิศการแข่งขัน Asia Junior and Cadet Fencing Championship ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ติดอันดับ สิบเอ็ด กีฬาฟันดาบเยาวชนโลกในปี สองพันสิบ ด้วยค่ะ ได้เหรียญเงินเดี่ยว เหรียญทองทีมปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก่อนเปิดตัวเป็นไอดอลเกาหลีใต้ แจ็คสันเนี่ยเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติฮ่องกงเป็นเวลากว่า สอง ปีค่ะ ในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แจ็คสันก็ได้ผ่านการทดสอบความสามารถของค่าย เจ วาย พี Entertainment แล้วก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของ เจ วาย พี เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เขาเป็นเด็กฝึกหัดอยู่ประมาณ สอง ปีครึ่งนะคะ เขาก็เลือกที่จะเดินบนเส้นทางบันเทิง โดยการย้ายไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ในฐานะศิลปินฝึกหัด จากนั้นแจ็คสันหวังก็ปรากฏตัวในสื่อครั้งแรกในรายการ Win หรือ Who is Next ซึ่งออกอากาศทาง เอ็ม เน็ต นะคะ ในปี สองพันสิบสาม หลังจากที่ไปอยู่เกาหลีใต้ได้ สอง ปี ซึ่งในรายการดังกล่าวก็เป็นการแข่งขันระหว่างเด็กฝึกหัดจากค่าย เจ วาย พี Entertainment ค่ะ นอกจากแจ็คสันแล้วก็ยังมีมาร์ค ยูคยอม แล้วก็แบมแบมนะคะ ซึ่งได้เปิดตัวเป็นวง ก็อต เซเว่น ด้วยกัน และ เจ วาย พี ซึ่งภายหลังก็ได้เปิดตัวเป็นสมาชิกวง Winner และก็วงไอคอนในเวลาต่อมาค่ะ หลังจากเปิดตัวในฐานะศิลปินวง ก็อต เซเว่น นะคะ แจ็คสันก็ได้เข้าร่วมในรายการวาไรตี้มากมาย เริ่มต้นที่รายการ Roommate ฤดูกาลที่สอง ทางช่อง เอส บี เอส จนทำให้ความนิยมของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และก็ยังได้รางวัล Best Male Rocky Award จากสถานีในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แจ็คสันก็ได้มีโอกาสไปออกรายการวาไรตี้มากมายเลยค่ะคุณผู้ชม และในช่วงกลางปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็อตเซเว่นและก็แจ็คสันก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น และนั้นทำให้เขาได้รับโอกาสเป็นพิธีกรในรายการ Go For It ของประเทศจีน ซึ่งดำเนินรายการคู่กับเหอจง พิธีกรชื่อดังของจีนนะคะ ผู้ที่เคยให้คำปรึกษาและก็แนะนำแนวทางต่างๆให้กับแจ็คสัน และด้วยเสน่ห์ของเขาทำให้ชาวจีนเนี่ยเริ่มสนใจในตัวเขามากขึ้น จนมีรายการวาไรตี้ของจีนมากมายที่เขาได้ไปออกทำให้ชื่อของหวังเจียเอ้อกลายเป็นที่พูดถึงมากๆในวงการบันเทิงจีนค่ะ โดยในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เขาก็ได้ทีมหวังขึ้นมาเพื่อดูแลงานทั้งหมดในประเทศจีนของเขา แต่การตั้งสตูดิโอทีมหวังมาเช่นนี้เนี่ยทำให้แฟนคลับเกิดความระแวงว่าเขาจะทิ้งวงไปหรือเปล่า ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาแจ็คสันเองก็ยืนยันและก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าจะมีทีมหวังหรือมีงานที่จีนเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ก็เซเว่นก็คือครอบครัวที่เขาไม่สามารถทิ้งได้เช่นเดียวกันค่ะ ปลายเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แจ็คสันก็ได้ออกซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยยอดการชมทะลุ สาม ล้านวิวภายใน สอง วันค่ะ และเขาก็ยังเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ติดอันดับ American iTunes Hip Hop Chart นอกจากนี้ก็ยังเป็นศิลปินเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้ไปอยู่ในเว็บ World Star Hip Hop อีกด้วยค่ะความนิยมในตัวแจ็คสันเนี่ยแพร่หลายมากขึ้น เขาก็ได้ร่วมงานกับทีมมอในเครืออาลีบาบา และก็ยังได้เป็นตัวแทนประเทศจีนไปร่วมงาน เอ็ม ที วี Europe Music Award ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เป็นพรีเซนเตอร์และเป็น brand ambassador มากมายค่ะ ล่าสุดเขาเพิ่งเดินทางไปร่วมงานของแบรนด์เฟนดิที่ประเทศอิตาลี อีกทั้งยังได้เป็นทูตการท่องเที่ยวฮ่องกงอีกด้วยนะคะ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นอกจากเพลงที่ได้ร่วมงานกับ ก็อตเซเว่น แล้วเขาก็ยังออกซิงเกิลที่ สอง ที่ สาม ตามมา และในปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งมิวสิกวิดีโอของซิงเกิลเขาเนี่ย แจ็คสันก็ได้เลือกประเทศไทย คือภูเก็ตและพังงา เป็นสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ซึ่งออกมาแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่รู้จักหนุ่มแจ็คสันหวังแล้วรู้เลยนะคะว่าเขาเก่งรอบด้าน perfect มากจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ยังเป็นนักร้องนักเต้นที่เพียบพร้อมไปทางหน้าตาแล้วก็ความสามารถจริงๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับ ABC บันเทิงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย